بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงได้ประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รัก ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมช่วงเวลาฟะซักกิรในวันนี้ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับใน ส่วนแรกเลยก็อยากจะได้ เน้นย้ำกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับว่าขอให้เราได้พยายาม ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงทำให้ ชีวิตของเรานะครับชีวิตของคนในครอบครัวของเรายังคงเป็นชีวิตที่มีความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้หลายพื้นที่ต้องประสบกับบททดสอบอยู่สองเรื่องหนึ่งเรื่องของโรคระบาดเรียกว่าโควิดก็ยังคงระบาดอยู่ใน โลกของเราในประเทศของเราสองในประเทศเราตอนนี้นอกจากมีโรคระบาดแล้วก็ยังมีภัยพิบัติเกิดขึ้นด้วยนั่นคือน้ำท่วม หลายจังหวัดตอนนี้นะครับก็ต้องได้รับความยากลำบาก นะครับอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ลุ่มต่ำก็ต้องประสบกับปัญหาเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับหลายพื้นที่น้ำท่วมหนึ่งเมตรสองเมตรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนไม่สามารถที่จะได้ ปฏิเสธในสิ่งที่เป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของผู้ศรัทธาคือยอมรับแล้วก็เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของการเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็สบัดอดทนเพื่อจะได้ผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกัน พี่น้องผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายครับ ในช่วงนี้หลังจากที่เยาวชนของเราก็ต้องผ่านการเรียนในเรื่องของระบบออนไลน์กันมาหนึ่งเทอมเต็มๆนะครับหลายที่หลายโรงเรียนตอนนี้ก็ปิดนะครับเยาวชนของเราก็อยู่ในช่วงการพักจากการเรียนประมาณหนึ่งเดือน วันนี้ก็อยากจะได้เน้นย้ำสำหรับผมเองแล้วก็พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านซึ่งเราก็มีบุตรหลานกันทุกๆคน นะครับนอกจากปัญหาหนึ่งที่เกิดกับบุตรหลานของเราแล้วที่เราจำเป็นจะต้องเอาใจใส่ดูแล หันวันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาดูหน้าที่ของคนที่เป็นผู้ปกครองด้วยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่คนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นผู้ปกครองที่มีเด็กๆอยู่ภายใต้การดูแล ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง นำเอาเรื่องราวของอัลอิสลามนะครับไปปรับใช้ในการที่จะได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเรานะครับเยาวชนบุตรหลานของเรา อันเนื่องมาจากว่าในตรงนี้เองนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้ตรัสไว้ในสุเราะห์อัตตะฮรีม ซึ่งพวกเราก็ได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำทุกครั้งที่เราพูดถึงครอบครัว ไม่มีอายะห์ใดที่มีการกล่าวและเน้นย้ำที่ทำให้เรานั้นจะต้องตระหนักและก็ใส่ใจมากไปกว่าอายะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ โอ้บรรดาผู้ที่อีหม่านศรัทธาแล้วทั้งหลาย จงปกป้องตัวของท่านเองและจงปกป้องคนในครอบครัวให้พ้นจากไฟนรก อันตรงนี้เองจึงเป็นภาระหน้าที่เป็นอามานะห์อันยิ่งใหญ่ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนแล้วก็เรียกร้องต่อบรรดาผู้ปกครองทั้งหลายแต่ว่าอย่างยิ่งก็คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับบทบาทหลักก็จำเป็นจะต้องปกป้องตัวเองให้พ้นจากไฟนรกแล้วก็ต้องปกป้องคนในครอบครัวสามีต้องปกป้องภรรยาคุณพ่อคุณแม่ต้องปกป้องลูกๆนะครับเพื่อให้พ้นจากไฟนรกซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับมนุษย์เมื่อเดินทางสู่โลกอาคิเราะห์ในวันนั้นเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอย่างชัดเจนกลุ่มหนึ่งอัศฮาบุลญันนะห์คือชาวสวรรค์กลุ่มหนึ่งอัศฮาบุนนาร์ก็คือเป็นผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาลงโทษใครที่จบชีวิตลงเป็นผู้ที่ปฏิเสธแน่นอนชีวิตของเขาก็ไม่สามารถที่จะได้หมดในการเรียกว่าถูกลงโทษเรียกว่าอยู่พำนักในที่นั้นตลอดกาลตลอดไป แต่สำหรับคนที่มีกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับและก็ยังคงฝ่าฝืนต่อคำสั่งของพระองค์ก็จะถูกพระองค์นั้นได้ทรงชำระในสิ่งที่เป็นความผิดกันไปจนกระทั่งหมดสิ้นแล้วก็ยังมีโอกาสเข้าสู่สวงสวรรค์ แต่วันนี้หน้าที่ของเราคงไม่อยากจะให้ลูกของเราตัวของเราได้สัมผัสสักเรียกว่า อาจจะเป็นนาทีเดียวหรือชั่วโมงเดียววันเดียวถ้าเปรียบเทียบที่เราจะต้องไปถูกสอบสวนและลงโทษก่อนจะเข้าสวรรค์ เราก็อยากจะให้เราและตัวของเราเนี่ยนะครับครอบครัวของเราได้มีโอกาสผ่านเข้าสู่สวรรค์ในวันนั้นเลย แม้ว่าจะมีความผิดแต่ด้วยการที่เราพยายามสำนึกผิดเตาบัตตัวแล้วก็พยายามทำความดีอันสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นหน้าที่ที่ผู้ปกครองจะต้องพยายามใส่ใจ การที่เราจะทำให้เยาวชนของเราบุตรหลานของเราอยู่ในร่องรอยของศาสนานะครับประการที่หนึ่งเลยนั่นก็คือเราจะต้องเป็นอะไรครับกุดวะตุนฮะซะนะห์ ประการที่หนึ่งเลยคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคนที่เป็นผู้ปกครองจะต้องทำตัวเป็นต้นแบบที่ดีก่อน วันนี้เราสังเกตนะครับว่าทำไมเยาวชนของเราส่วนใหญ่ที่ทิ้งละหมาด ถ้าเราพยายามวิเคราะห์เจาะลึกลงไปเราก็จะพบว่าหลายครอบครัวสาเหตุหนึ่งจากการที่เด็กๆไม่ละหมาดก็เกิดจากพ่อแม่ไม่ละหมาด ทำไมเด็กๆของเราพูดจาไม่เรียบร้อยพูดจาใช้คำหยาบ เมื่อเราลงเจาะลึกลงไปในปัญหาเราจะพบว่าต้นแบบก็มาจากคนในครอบครัว วันนี้ทำไมเด็กๆจึงเล่นโทรศัพท์วันนี้ทำไมเด็กๆจึงติดเกม ถ้าหากว่าเรา ยอมรับความจริงก็ต้องยอมรับว่าในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่บางคนก็ติดโทรศัพท์ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้เล่นเกมเหมือนกับเยาวชนก็อาจจะใช้โทรศัพท์จนกระทั่งเด็กๆก็จะมองว่านี่แหละคือใช้ชีวิตในแต่ละวันหมดไปกับโทรศัพท์เขาก็จะหมดตามผู้ปกครอง ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้เยาวชนของเราเห็นแบบที่เราจะเตือนเขาลูกไปละหมาดสิ เราก็ต้องให้ลูกเห็นว่าเราก็เป็นคนเคร่งครัดในการละหมาด ลูกอ่านกุรอานสิแต่น่าเสียดายเหลือเกินว่าลูกๆไม่เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่นั่งจับอัลกุรอานลูกๆไม่เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่นั่งจับตัฟซีรมาอ่านหรือบางทีก็ไม่เคยเรียกลูกมานั่งฟังมานั่งพูดคุยกันเรื่องราวของศาสนา ฉะนั้นสิ่งแรกเลยต้องเป็นต้นแบบที่ดีและเมื่อลูกเขาเห็นต้นแบบเขาก็จะเห็นแล้วว่าเออนี่คือสิ่งที่ดีเขาก็จะปฏิบัติตามและเมื่อใดที่เราตักเตือนเขาว่ากล่าวเขาเขาก็จะบอกว่าอ๋อสิ่งนี้ไม่ดีนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ทำให้เป็นแบบอย่างทำไมลูกไม่ละหมาดเราก็สามารถที่จะกำชับลูกได้ลูกอ่านกุรอานสิก็เราลูกก็ไม่กล้าปฏิเสธว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นต้นแบบของการอ่านอัลกุรอานเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยจะต้องเป็นต้นแบบที่ดี สองนอกจากเป็นต้นแบบที่ดีแล้วเราจะต้องทำให้ลูกเห็นพฤติกรรมของเรานั้นเรียกว่าใช้ภาษาเรียกว่าอัลอิสติกอมะห์คือดำรงสิ่งนั้นให้มีความต่อเนื่องมั่นคงทำไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ว่าลูกเห็นเราอยากจะให้ลูกละหมาดเราทำให้ดูสองสามวันแล้วก็เลิกแล้วนะครับแต่ถ้าลูกเห็นตั้งแต่เขาเกิดมาถ้าเราได้มีโอกาสดูวิดีโอที่เขาได้บันทึกเด็กบางคนที่พ่อละหมาดแม่ละหมาดลูกเล็กๆกิ้งข้างซบละหมาดโตขึ้นหน่อยก็ยืดตัวบ้างละหมาดถูกๆผิดๆบ้างแต่เมื่อเขาเห็นภาพนี้เป็นประจำประจำเขาจะมีความรู้สึกติดและเขาก็จะเห็นว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาจะต้องดำเนินชีวิตเหมือนกับที่พ่อแม่ของเขาเป็นต้นแบบหนึ่งเป็นต้นแบบที่ดีทำให้เป็นประจำจนกระทั่งลูกเห็นว่านี่คือสิ่งที่เป็นอะไรครับบทบาทของคนที่เป็นมุสลิม ประการที่สามนะครับเราจะต้องพยายามหากิจกรรม ในการที่จะทำร่วมกันกับกับคนในครอบครัวบ้าง นั่นหมายถึงเรื่องราวของศาสนา เช่นมีโอกาสนั่งอ่านกุรอานพร้อมกันหรืออาจจะชวนลูกละหมาด ที่มัสยิดไปด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรืออาจจะ เด็กมีการบวชสุนนะห์ในวันจันทร์วันพฤหัสหรือช่วงวันโอกาสต่างๆให้ลูกได้ทำกิจกรรมร่วมกับเราได้มีโอกาสละศีลอดร่วมกันนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพยายามให้กิจกรรมพวกนี้นะครับเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเราเพื่อเราจะได้ดึงเยาวชนของเราออกจากสิ่งที่เป็นโทรศัพท์มือถือหรือดึงออกจากสังคมหรือวงจรที่ไม่ดีไม่งามเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นเรื่องราวที่ผู้ปกครองนั้นจะต้องใส่ใจนะครับวันนี้ก็จึงอยากจะได้เรียกร้องนะครับพวกเราทุกๆคนว่านอกจากเราจะเป็นต้นแบบที่ดีแล้วทำสิ่งนั้นให้เป็นประจำแล้วก็เชิญชวนเด็กๆลูกๆของเราทำกิจกรรมร่วมกันและมีโอกาสเราก็อยากจะได้ให้พวกเขานั้นได้ เรียกว่าพยายามเห็นความสำคัญของ ต้นแบบที่ดีนั่นคือถ้ามีเวลาเราก็จะอาจจะเล่าบ้างนะครับคุยกันทานข้าวหรือช่วงเดินทางก็น่าจะได้มีโอกาสนำเอาชีวประวัติของบรรดาคนที่เขาได้รับการยกย่องชมเชยนั่นก็คือบรรดาอัมบียะห์นะครับแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ที่เขาได้ทุ่มเท ยืนหยัดอยู่บนหลักการของศาสนาจนเขาประสบกับความสำเร็จเพื่อให้ลูกได้เห็นต้นแบบที่ดีเขาเรียกว่าในภาษาที่เราคือเป็นต้นแบบเป็นไอดอลของเขาที่เขาจะได้ดำเนินตามเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องพยายามให้เกิดขึ้นในบรรยากาศในครอบครัวของเราอินชาอัลลอฮ์ถ้าในครอบครัวของเราพยายามรักษาสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการเปลี่ยนแปลงเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอัมฟุซิฮิมอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มชนหนึ่งหรือครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดจนกว่าครอบครัวนั้นคนคนนั้นเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเขาก่อนนะครับถ้าเราเริ่มเปลี่ยนแปลงในการเอาบรรยากาศที่อิสลามเข้าไปใช้ในในครอบครัวของเราแน่นอนรอห์มะห์มันก็จะลงมาบารอกะห์จะลงมาในครอบครัวของเราและครอบครัวของเราก็จะเมื่อรอห์มะห์มาแทนที่บารอกะห์มาแทนที่มุอซียะห์การฝ่าฝืนจะออกไปชัยฏอนก็จะห่างไกลครอบครัวของเราก็จะประสบกับความสำเร็จเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนจะต้องอินชาอัลลอฮ์ครับ ดำเนินชีวิตแล้วก็รักษาในสิ่งที่เป็นอามานะห์ในความเป็นผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เราจะต้องรับอามานะห์อันยิ่งใหญ่เพื่อเราทุกคนนั้นจะได้รับความสำเร็จทั้งชีวิตดุนยาและอาคิเราะห์เพื่อให้สอดคล้องกับอามานะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งใช้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายว่ายาอายุวัลลซีนาอามานูกูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอโอบรรดาผู้ที่มีอีมานแล้วทั้งหลายจงปกป้องตัวของท่านและครอบครัวของพวกท่านให้พ้นจากไฟนรก วันนี้คงฝากพี่น้องด้วยกับเรื่องราวที่นะซีฮัตตักเตือนซึ่งกันและกันด้วยกับบทความที่เน้นย้ำถึงหน้าที่ของคนที่เป็นผู้ปกครองในวันนี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์